สวัสดีค่ะ พี่มอลลี่ขออนุญาตเก็บ memory หน่อยนะ memory เกี่ยวกับ การมาตีน้องมังกรสีม่วงนะคะ พอดีว่ามันได้ quest ที่มันเหมือนกันกับน้อง บิชอปนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวพี่จะเล่นไปด้วยกัน นะคะ กับน้องบิชอป อ่ะพี่เอามาเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนทุกคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ คนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ลองมาเล่นดูนะ มันน่ารักแล้วก็มีความสงบนะคะ เหมาะกับสาวมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งอย่างเราๆเนาะ สาวแนวน่ารักแล้วก็รักความสงบนะคะ เพราะว่าเกมนี้มันเหมือนกับว่า มันมีแต่คนต่างชาติเล่นนะ พี่ดูนะ มันเป็นแต่คนที่แบบ ไม่ใช่คนไทยสักเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเจอแชทไทยเลย ไม่เจอเลยดีกว่านะคะ สำหรับการเล่นแล้วแบบ เออ สงบอะไรเงี้ย นะคะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีคนไทยก็ดีนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าไปด้วยกันนะ Mallydolly นะคะ ตัวพี่มอลลี่ที่ทำคลิปก็เหมือนเดิมค่ะ พี่เป็น วิสาดสายไฟ นะคะ ส่วนน้องอีกตัวหนึ่งเป็น บิชอปค่ะ สาย support นะคะ แต่พี่ก็ ตั้งเอาไว้แบบ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ ตั้งเอาไว้แบบมีท่าโจมตีก็มีครับผม อ่ะ โอเค ไปล่ากันเลยครับ เพื่อความไม่เสียเวลา เป็นไงคะ ท่าของบิชอปสวยไหม เป็น นางฟ้าค่ะ นานๆจะได้ quest ที่มันยืนอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เพราะว่าด่านอื่นน่ะมันมักจะให้เราปีนป่ายไง monster ไม่ค่อยมีให้เราแบบได้อยู่ใกล้กันครับผม ก็เลยทำคลิปค่อนข้างยากนะคะ เพราะงั้น คลิปนี้พี่ขอนิดนึงแล้วกัน <laughs> น่ารักไหมคะ สองพี่น้องครับผมฝาแฝด นะคะ ไปด้วยกันน่ะ พี่ชอบจังเลยอ่ะ ถ้าเป็นไปได้พี่อยากมีลูกแฝดมากๆเลย หมายถึงว่าพี่อยากจะมีน้องอะนะคะ ที่เป็นลูกแฝด เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าได้สักคู่หนึ่งนะแบบ คือสุดยอดเลยครับผม เออ แต่ว่ามันยังไม่มีไง เพราะงั้น <laughs> เราก็ เล่นเกม แล้วก็สร้าง ทวินขึ้นมาก่อนนะคะ อ่า ตัวนู้นพี่เสร็จ quest ละ แต่ตัวนี้ นะคะ เป็นไงคะ ชอบกันหรือเปล่านะ สำหรับเกมนี้เนาะ อ่า พี่ลองปิดเสียงเอฟเฟกต์ ที่เป็นเสียงท่า skill อะนะคะ ไม่รู้ว่าพออัดคลิปออกมาแล้ว มันจะเพราะหรือเปล่า นะ เสียงเพลงก็ จะเพราะหรือเปล่านะ โอเค เราตามไปทำ quest ต่อเลยครับ มันจะมี quest ที่มันคล้ายๆกันนะ เพราะว่าตอนเราเกิดนะคะ มันก็จะเกิดคนละเมืองกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีหลายๆ quest ที่เราสามารถทำร่วมกันได้ อย่างเช่นเนี่ยนะคะ เนี่ยมาแล้วเนี่ยทำด้วยกันได้ มันก็ต้องแล้วแต่จังหวะนะคะ ที่พี่จะได้แบบ moment สวยๆ มาทำคลิปหรือเปล่า ก็ต้องรอดูนะคะ ว่าด่านนั้นๆที่พี่เจออะ มันไม่ใช่ monster มันแยกกันนักอะนะครับ สองแรงแข็งขันครับผม เกมเนี้ยน่ารักนะคะ พี่ชอบมาตั้งแต่นู่นแล้ว ตั้งแต่พี่เป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ แต่ตอนนั้นแบบมัน ทุกอย่างมันแพงแล้วแบบด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นน่ะ เราก็ไม่สามารถแต่งตัวได้สวยขนาดเนี้ยครับผม เพราะว่าแต่งแบบนี้มันก็ใช้เงินหลายพันไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ <chuckles> อายุมากขึ้นแล้วนะคะ มันก็สบายมากเนาะ ทุกๆอย่างนะคะ ทุกๆอย่างในชีวิตต้องมี story อยู่แล้วเนาะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วได้ทุกอย่างหรอก มันต้องใช้เวลานะคะ อืม ทำ พอพี่มาเล่นเกมนี้ทำให้พี่แบบ เออ ย้อนความทรงจำกลับไปได้ค่อนข้างเยอะนะ พี่ว่าทุกๆคนต้องมีความทรงจำนะคะ ส่วนพี่มอลลี่เนี่ยแบบความทรงจำในชีวิตของพี่คือ มันเหมือนกับว่าพี่เป็นเด็กที่เป็นสายเล่นเกมใช่ไหม แล้วพี่ก็ชอบเล่นเกมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วพี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะคะ พี่ก็พยายามแบบ เออ อะไรเมื่อเราเล่นไม่เก่งเนี่ยเราก็หาเวน่ารักๆของเราทำไปเรื่อยเปื่อยใช่ป่ะ เออ แล้วบางทีแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่เขาไม่ได้ชอบเกมเหมือนเราอะ เขาก็จะพูด อะไร อะไรทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบไร้ค่าอะไรเงี้ย หมายถึงตอนวัยรุ่นนะ ประมาณ ยี่สิบ ปี ประมาณ สิบ ปีที่แล้วแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบประมาณนั้น แต่พอพี่ตอนนี้พี่กลายเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ มันก็พี่เลยเข้าใจเด็กที่เขาชอบอะไรบางอย่างแล้วมันไม่เหมือนเราอะ เออ จริงป่ะ คือเด็กอะเขาก็มีเวของเขาอะ ถ้าเขาไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อน แล้วเราจะไปว่าเขาทำไมใช่ไหมคะ เออ แต่ถ้าเขาทำให้เราเดือดร้อนเนี่ย เออ ค่อยตำหนิใช่ป่ะ เออ พี่ก็เลยแบบย้อนความ ความทรงจำของพี่กลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วอะ ตอนพี่อายุประมาณวัยรุ่นสิบกว่าปีอะ เพราะว่าเกมเนี้ยพี่เล่นพี่จำได้ พี่เคยบอกแล้วใช่เปล่า พี่เคยเล่นประมาณปีห้าศูนย์น่ะ ย้อนไปประมาณสิบสามปีอะ ตอนนั้นพี่เป็นเด็กม.ปลายเลยครับ อืม จำได้เลยอะ นั่นแหละเลยโดนว่านะคะ แต่ตอนนี้แบบพอ เออ พี่มี way ของพี่แล้วไม่มีใครมาว่าแล้วอะ เพราะว่าถึงว่าพี่ก็ไม่ฟังแล้วอะ เพราะพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ แล้วการเล่นเกมไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่า เออ มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนยกเว้นแฟนพี่ที่ต้องแบบเสียเงิน <chuckles> มาช่วยเปย์ใช่เปล่า แล้วก็พี่มอลลี่ก็ เออ ก็ใช้ค่าขนมของพี่มันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครอะ เออ แล้วก็จะไปเจอคนพูดอะไรก็ไม่รู้หาว่าไม่โตมั่ง อย่างงู้นอย่างงี้นะ ไม่สนหรอก ก็ในเมื่อเราแบบไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน จริงไหม อืม <chuckles> พี่ก็บ่นไปนะคะ สำหรับ ขอบคุณที่รับฟัง สำหรับวัยรุ่นน่ะเนาะ อืม เพราะงั้นพี่จะไม่ว่าใครครับ อืม เพราะว่าการที่เขา มีสิ่งที่เขาชอบมันก็ดีกว่าทำสิ่งอันตรายจริงไหม เทสไม่เหมือนกันละ ตัวละครที่ยืนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ของตัวพี่เนี่ยจะเป็น เมื่อกี้เห็นป้าเป็นแม่มด แต่ว่าตัวของบิชอปเมื่อกี้จะเป็นนางฟ้านะคะ เทสไม่เหมือนกัน อ่ะ โอเค พี่ก็มาทำให้ดูประมาณนี้ครับ นะว่าเวลาเขาไปกันเป็นแพ็คคู่เนี่ยมันไปกันยังไงนะ สำหรับเกมนี้นะ สามารถเล่นได้สองเครื่องนะคะ ทางที่ดีก็คือเราก็สมัคร ไอ ดี หนึ่งนะคะ เล่นเครื่องนึง แล้วก็อีก ไอ ดี หนึ่งเล่นเครื่องนึง เหมือนพี่เล่น Apple เครื่องนึงนะคะ iPhone เครื่องนึง แล้วก็เล่นในระบบ Android เครื่องนึงนะคะ ไอ ดี มันก็จะ อ่ะ มันก็กระจายออกไป แล้วก็สามารถเล่นด้วยกันได้ครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่นะ อันนี้พี่ถือว่าไม่ใช่ part สามแล้วกันเนาะ เป็นภาคพิเศษนะ พี่มันต้องเรียกว่าการผจญภัยแบบกับมิโนทอร์